คลองไหมพี่
หน้าว่าคลอง
คลองคลอง
เอาเอารถเลย
ใจมันอยู่ตะมากันเดียวมั้ง
ย่ำย่ำย่ำ
ยางสวยอยู
ตาตี้ไปไม่ถือ
่ ตัวนู้ปลาไรว่ายาวๆ
ยาวๆนะหัวเตียม หัวน้องหัวเตียม
หัวเสียมนะ
กล้าไม่ยี่เหรอ
นะ
สาก สากก็มาครับสากก็มา
เขาลงเรือให้พังอีกว่าแล้วแล้วอีกตัวอีกแล้ว
อ่า มีลุ้นเสียงว่ามีลุ้นอ่า
ลุ้นครับมีลุ้นครับ
มีลุ้น
มีลุ้นครับ
อ้าว
นี่มาขาวๆมาแล้วครับ
ขึ้น ขึ้นมาแล้ว โอ้ตามะตามะ
สุดยอด
ตามะไปใจตามะ
อ่า
ตามะตามะ
มา กุ้งกันแล้ว
มึก มึกกินแต่แล้วไส้ไปนิดนึง
อืมตาม
อ่า
เที่ยงกี่เที่ยง
ลูกทัวร์ครับลูกทัวร์ ขาวๆขึ้นมาแล้วครับขาวๆขึ้นมาแล้ว นี่แหละครับเขาเรียกว่าได้มาถึงที่จริงๆได้สัมผัส
โอ้ตามะตามะ มีลุ้นมี
ด้วยตัวเอง
มีลุ้นครับ
ตามะ เอ้ย
มีลุ้นมีลุ้น
อ่า
ตามะตามะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละเออพี่เวียงเวียงเวียงทางข้างอะไรเลย มือปลดพร้อม
ที่มัน
มีตัวครับมีตัว
เอาครีมไว้นะครีมลูกในลำ ครีม
ที่เดียว
ครีม
ชื่อทีมไหนเนี่ยพี่ตั้งชื่อยังทีมอ่ะ
โยบ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเลนี่
อ้าวอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเข้ากันลงเล่ มีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว เข้าเข้าขึ้นมาแล้ว
เออพูดไม่ได้ไงเนี่ย
โอ้ตาม
เอาละครับ ทีมไม่ขึ้นเขาก็ลงเล โอ้โห ทำการบ้านมาดีจริงๆ
โอ้ตามะ
อ่า
เสียให้
ไม่เสียของครับตัวนี้ไม่เสียของ
โอ้ข้างหลังตาลิ้ว
ตะมะครับตะมะ เช้านี้อากาศดีครับโอ้โห น้ำทะเลเหมือนน้ำในโอ่งเลย สวยงามจริงๆ ชมบรรยากาศรอบๆครับผม
โอ้ขึ้นมาแล้วมีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้น อืม เห็นไหมครับขาวๆขึ้นมาแล้ว
โอ้กีกากี
ตามะตามะ ตามมา
ตามมาที่นั่นน่ะ
อ่า เปลี่ยนมือเลยครับเปลี่ยนมือปลดแล้วครับผม <laughs> เปลี่ยนมือปลดแล้วครับ นี่แน่เป็นไง <laughs> ใครอยากจะสาวต่อก็ขอรับช่วงได้เลย <laughs> นี่เลยได้มาถึงที่จริงๆ ต้องได้สัมผัสกับมือตัวเอง
ตามมา
ตามะครับตามะโอ้
จะเด้งเลย
งามครับผม ป๊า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 บ
ตัวนี้เรียบร้อย
โอ้โหเลือดเชื้อโอ้โหเลือดเชื้อเลยขนาดไอไอ มาอีกแล้วครับ
หัวเสียม
อ่าเรื่อยๆครับ
อ๋อตาแม่
ข้างล่างเป็นไงบ้างพี่
ยังมีลุ้นกัน
อ่ะยังมีลุ้น อ๋อไม่ใช่ตัวเดียวครับไม่ใช่ตัวเดียว ไม่ใช่ตัวเดียว อืม น่าเยี่ยมมากเลยครับมือปลดปลาเรา
ตอนตั้งลุ้น
<laughs> นาน สวยงามครับ โอ้โหเหมือนมืออาชีพเลย
มันเรื่องกับปลาเบ็ดโลกนะ
เบ็ดเละ
ปลาเบ็ดปี้ปลาเบ็ด
อาเบ็ดเป้ อาเบ็ดเป้
เอา
<laughs> โอ้ ติดต่อเนื่อง เอาให้สมกับเมื่อคืนน้ำไม่ดีครับ เออไม่รู้ถ้าว่าเช้านี่น้ำไม่ดีก็แห้วเมื่อนะ
เล่นสายมือเจ้าก็ ดึงเองวะ
นี่แล้วมึง
ไม่แน่ ไปทำได้
โอ้ข้างหลังตัวใหญ่อยู่ ข้างหลังตัวใหญ่อยู่ อ่าข้าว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 แล้ว ข้างหลังวัวเสียมไหมวะข้างหลังวัวเสียมไหมวะ ไม่ใช่
ไม่จ่ายตามะ
อุ้ยวัวเสียมอ่ะ วัวเสียมอ่ะ อ่ายี่ฮี วัวเสียมวัวเสียม อ่า ข้างล่างไม่ต่ำกว่าสองสามตัวครับ เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ รากเอครับตัวนี้
<laughs> โอ้โห สุดยอดครับ ยอด ทีมงานไม่ขึ้นเขาก็ลงเล อุ้ย จัมโบ้ เกาลิงครับเกาลิง โอ้สุดยอด โอ้ สาวเหมือนมืออาชีพเลยครับ ฝึกทำการบ้านมาดีครับผม
เออบอกได้มันไม่เราไปอยู่
น่าจะเป็นตมะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับขึ้นมาเรื่อยๆไม่ขาดสาย อ่าน มือปลดเราก็โห มีลุ้นเรื่อยๆครับมีลุ้นมาเรื่อยๆ ขาวๆมาแล้วครับเห็นขาวๆขึ้นมาแล้ว
เหล็กข้าวข้าวยาวเร็ก
หัวเสียมไหมพี่ดูซิ
ธรรมะ
ตมะเหรอ เฮ้ยถือว่าไม่เล็กนะพี่นะ โอ้สุดยอดมากพี่ จอดจอด มีลุ้นอยู่แต่น่าจะอยู่ร้อยหน้าครับ
ก็แน่นอนอยู่ร้อยนะ
หมดไปสองร้อยตาแล้วครับ
เด็กกับเมีย น้องจะนับเยอะ
โอ้ ทีมนี้ฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีเลยครับ <laughs> แพ็คคู่ครับแพ็คคู่
ขาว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 
มาเป็นคู่คู่ร้อยสุดท้ายแล้วนะขึ้นมางามๆเลย ขึ้นมางามๆเลยจ้า โอเค ข้างล่างก็รอที่จะขึ้นเรืออยู่ครับ รอคิวอยู่ครับรอคิวอยู่ อ่า รอคิวอยู่ นี่ เป็นไงล่ะสามร้อยตาเหมาคนเดียวเลย <laughs> บอกแล้ว ดูซิมาแพ็คคู่หรือเปล่าครับ อืมน้องเข้ามาตัวเดียว น้องเข้ามาตัวเดียวสวยมากครับสวยมากเลย นี่ ฟืบ อ่า โอ้มือปลดเราก็ชำนาญครับผม ทีมนี้ระดับน้ำร้อยเมตรมาแล้วครับ
โอ้มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นอยู่ครับข้างล่างมีลุ้นอยู่ ได้อยู่นะไซโลอยู่นะ น้องเขาไซโลอยู่นะ นี่ น่าหัน
นี่รุ่นนี้ให้ไปตัวนึงครับพอกันบานนึง
โอ้
น่ะ
เร็วมาก
แกงติดแล้วแกงติดแล้วยังมีลุ้นยังมีลุ้นก่อน
เอายังมีลุ้นอีก
เร็วไม่รื้อ
ครับยังมีลุ้น
มันแกควรดมไม่ไหว
ครับ หลายวันดีว่าเรือได้เข้าแค่นั้นน้อง
มัน มันมันมัน
ครับซึ่งพอดีพอคาแกเอาไปค่ายก็ต้องเชพอมาดินทำไมมันเล่น
อืม ขาวๆขึ้นมาแล้วครับ นั่น สวยจริงๆนั่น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  มีดื้อมีดื้อ น้องเขาดื้อ
ยังมีลุ้นก่อนโอ้ยังสู้สู้ยังสู้ก่อน
ยังมีสู้ครับยังมีสู้ ทีมงานนี้ไม่ขึ้นเขาก็ลงเลครับผมมาจากสุราษฎร์ครับ